สวัสดีครับผม ตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดปู่ดาราเนาะครับท่านผู้ชม มาตามเลขปู่ดาราว่าปู่สิเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมารับมาชมมาฟังจากปากปู่แล้วเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคใส่งวดวันที่ 1 กันยา 64 เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมนำกันเนาะครับเนาะ ว่าปู่สิว่าจังใดเนาะครับเนาะ
ฝันอยู่บ่ที่นี่
เห็นว่างวดนี้มันเฮ็ดนี่ลง เนี่ย 7 7 มันเป็นหนึ่ง 7 6 7
ก็อันปู่บ่ได้เฮ็ดอีกกันบ่ครับ
บ่เหลือ ว่ายังนำอยู่ใน
ครับ อันเฮ็ดทีเดียวก็แล้วเลยเนาะครับเนาะ
เฮ้ย บ่ขอนำเลย บ่ถือไปอยู่กองสลากมัน
<laughs> แม่นอยู่ปู่
ขอหยังเลยเนี่ย
ครับ คือขอทีเดียวก็แล้วโลดเนาะปู่เนาะ คือ
ว่า ว่าโทษไปเจ้าของสวดเจ้าหั่นแหละ เจ้าว่าเจ้าได้มาสดๆ เนาะ สดตรงไหนเต้นดงๆ
<laughs> เอาจนเต้นดงๆ เลยบ่ปู่
เขาว่าได้มาจุดมือมาอยู่ แก้วไม่มีนะ
อันนี้ปู่บ่ได้เอาเชือกเส้นนี้เฮ็ดแม่นบ่ปู่นี่
เออ มันผ่านมาแล้ว
โอ้ ผ่านมาแล้ว โอ้ย ปู่ก็เลยเนาะ ยังเอามาเฮ็ดอัน โอ้ ครับ โอ้ เส้นนี้ อันเส้นนี้ อันงวด 69 แม่นบ่ครับนี่
ก็เอามาเฮ็ด บัดนี้ก็เอามาเฮ็ดนะ แนวตากผ้า
แนว เอาไปเฮ็ดแนวตากผ้าติครับ โอ้ เนาะครับ นี่เนาะครับ เส้นหนึ่งเนาะครับเนาะ เส้นนี้งวดอัน 69 ว่าซั่นปู่ว่า โอ้ ปู่เอามาเฮ็ดฮาวตากผ้าเสย
นั่น 81 น่ะ เขาเอาเมียนำ
โอ้ เส้น 81 เพิ่นเอากลับนำติครับ
เออ คนที่มีพามาเหมือนตกมาทันอยู่
บ่ครับ ผมบ่ทัน บ่ทันเห็นปู่ทำพิธี
เพิ่นเอาเมียแล้ว
เพิ่น อันผมมาเพิ่นก็ออกไปพอดี
เออ นายอัน นายหยัง วราวุธ ทิพย์โยธา
อันผู้เสียชีวิตบ่ครับ
เออ 7 ค ค 7 ม ค ก็บ่แม่น ม ค บ่ สิง ส ค นี่ ส ค นี่สิงหานี่เนาะ บ่แม่นสคนนี่เนาะ
<laughs>
ส ค
โอ้ เพิ่นอัน
พอเพิ่นเอามานำก็
โอ้ เพิ่น
นี่มันก็หอยตัวนี้มันจะหอย
โอ้ เพิ่นเอากลับนำเนาะครับเนาะ
ครับ ก็เจ้าสิไปปิ้งไปยังไปต้มนั่นนี่ก็
โอ้
เจ้าจะได้เจ้าก็มา บ่จะได้ก็ช่างเจ้าของมัน
โอ้ เขาเจ้ายังเอากลับนำอยู่เนาะ
เขาเจ้าเดี๋ยวเราจับนำน่ะ สิไปเฮ็ดเฮาจับ เออ เขาบ่กลับ ยังคือได้หลานน้อย หลานน้อยมาเล่นนำ เลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงแม่ เลี้ยงแม่มันก็เลี้ยงลูกมันบัดนี้
เอ้า บาดนี้ก็บาดนี้เส้นนั้น ก็บาดนี้เส้นที่ 61 เด้ปู่
เส้น 61 กันนั่นแหละ แดงๆ หอยอยู่ หอยอยู่ที่ทางรถ น้ำจริงเหรอ ตัวนี้ว่าแดงๆ จริง
เดี๋ยวปู่เดี๋ยวหาอยู่
เลี้ยงลูก เลี้ยงแม่มัน ใช่ แดงๆ ว่ามันอยู่ข้างนั้น
บ่มี โอ้ ถิ่ม โอ้ ถิ่มอยู่ข้างล่าง
ต่อขาเจ้าลูก
โอ้ ครับ โอ้ อันนี้ อันเส้นนี่เส้น 61 เนาะปู่เนาะ
เออ เจ้าซื้อได้บ่เป็น
โอ้ ครับ แม่นอยู่ครับ ผมยอมรับอยู่ครับ
เจ้าก็ 86
ผมก็ซื้อแต่ 86 86 กับ 81 เด้ผมซื้อ
816 86 มันมี 681 แม่นบ่ เลขแปด
ครับ 681 ผมก็ซื้อแต่ 81 กับ 68
นั่นแหละ เอาหนึ่งมันเป็นศูนย์ได้ ก็ยังบอก
โอ้ หนึ่งมันเป็นศูนย์ได้
แต่ว่ามีอยู่นั่นนี่หรอก
มีอยู่บ่ปู่
มีอยู่
โอ้ อันเส้นนี่เส้น 681 เส้นว่าเส้น 61 รถเส้นนี่ อันเส้นนั่นเส้น 69 ปู่มาเฮ็ดฮาวตากผ้าเสยเนาะ <laughs> อ๋อ เส้นนี้เส้น 69 เนาะครับท่านผู้ชม
ก็บ่ยากเลย ตีไม้มาก็จังได้ตีมุ้งแล้วแม่นบ่ ไม้ตัวนี้ก็แล้ว
เส้น 818 เพิ่นออกกลับเนาะครับท่านผู้ชม เบิ่งทะเบียนรถปู่เนาะครับเนาะ ทะเบียนรถปู่ โอ้ มัน เอ้า มันตรงกันกับทะเบียนรถปู่ตัวนี้ 88 889
นี่ นี่ พอเห็นหยังเนาะกันเนาะ
8897 โอ้ ปัตตานีต่างหากรถปู่ ป๊าด
เขาจ้างไปอยู่
โอ้ รถปู่ ผมก็บ่ได้เบิ่ง
เขาจ้างข้อยไปอยู่ปีหนึ่งก็ 6 เดือนได้ 1,200,000 ปีละ 100,000 เดือนละ 100,000 ปีหนึ่งมัน
เดือนละ
12 เดือน
เดือนละ 100,000
เขาจ้างข้อยไปตายก็ได้รถคัน
ปู่เป็นทหารรับจ้างบ่ครับ
บ่แล้ว เป็นพระนี่แหล้ว
เอ้า
เป็นพระนี่แหล้ว เขาว่าข้อยเป็นทหารเก่า ก็เขาสิมาติดต่อข้อย
โอ้
ว่าเป็นทหารเก่าเป็นพระยิงปืนได้วะ
อืมปู่
ยิงบ่ได้แต่พระบูชากันเนาะ
ปู่ไปอยู่ปัตตานีได้รถ
รถคันนี้ข่อยขายข่อยเห็นข่อยแล้วขึ้นมา
โอ้ครับ
นี่ไว้อยู่นี่
โอ้ปู่เอามาหวานน้ำกันเลยบอกปู่เส้น69กับเส้น69กับเส้น61
อันนี้ก็แม่นนี่
เอ้าสายไฟคือขี้แม่นปู่
ว้าย
เอ้า
ตัดไว้แม่นเบิดเลยน้ำมูนี่
เอ้าสายไฟก็แม่นบ่ปู่
ว้าย
โอ้ย
แต่ว่าเขาเอาเมียมือน่ะมันเป็นเสียกเขียวๆเส้นซ้ำนี่เนาะ
โอ้เป็น
เป็นเสียกเขียวๆแต่ว่าเขาเอาเมียเส้นซ้ำนี่เนาะเขามามือน่ะใน
ครับ
นายอันวราบุตรนามสกุลทิพย์โยธาก็งวดสิมานี่เนาะ
โอ้งวดที่มางวด818
หวยไว้
โอ้ปู่เอามาหอยเฮี้ยงกันเลยเนาะครับโอ้สายไฟก็แม่นเนาะโอ้ยเราผมละย่านคนขี้ลุก
เอาไปรษณีย์มานี่งวดอันงวดนี้งวดอัน70ดอกอัน
เอาอันโอ้เส้นนั้นสายไฟนี่70บ่ครับ
70ล่างนี่
70ล่างว่าปู่เก็บไว้หมดเอามานำตัวนี้
นี่ก็แม่นนี่ข่อยมาแม่นเฮาจับผ่าน
เอาสายไฟก็สายสีดำก็แม่นบ่ครับ
แม่นเบิดล่ะนี่นี่นี่
โอ้
คนละเจ้านี่
โอ้คนละเจ้าต่างหากปาดปู่มามัดเฮ็ดห้าวตากผ้าโอ้สีขาว
เสียบ
โอ้ครับ
พี่ไก่นี่เดือนกันยานี่มันออกยังนี่88นั่นเด้
ครับครับ88ครับรถทะเบียนรถปูนี่แหละโอ้
ทีนี้มันก็มาสองเที่ยเลย97
ครับ97งวดนี่ละปู88
แล้ว
โอ้เส้นอันเส้นขาวนี่โอ้ยผมบ่กล้าจับ โอ้เส้นขาวนี่แม่นอัน07เนาะโอ้70เนาะปูเนาะอ๋อเส้นขาวนี่เนาะครับท่านผู้ชมเส้นขาวนี่70เส้นกลางนี่69เส้นแดงนี่61เนาะครับท่านผู้ชม โอ้ปูเสียกผูกข้อทำพิธี เส้นดำกับแม่นเนาะครับเนาะ
ไอ้มีออกมาบอกให้ออกมาเรียกเรื่องงัวออกมาของแก
ต้องเอาของแท้มันบ่ปู
เออผมก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่นี่นะ
โอ้ครับ
เว้ยเจ้ามาบ่ทันงวดน่ะมันเป็นเลขกันเนี่ยเห็นบ่
อันไหนปู
มันเป็นเลขกันงวดนั้น
บ่อันนี้บ่มีปูอยู่นี่
บ่งวดที่เจ้ามาเลยมันก่อนมันออกปูศูนย์นั่นงวดมันออกมันยัง681นั่นนะ
โอ้โอ้681ปูก็บ่ได้
มันเลขมันกัน
ปูก็บ่ได้มาอยู่นี่เนาะปูอยู่ไส
เลขมันกันเลขมันกัน นี่อันนี้โอ้งวดนี้
ครับ อันนี้งวดนี้ครับ
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นศูนย์เลย
อันหนึ่งนี่บ่ครับ
เป็นชื่ออยู่นี่
ครับ
เป็นศูนย์ 7 8 8เป็นหลัก
โอ้ ผม
แต่คันเขาว่าบ่ขายตัวนี้ก็เขาก็ซื้อ เขาเรียกตัวใดก็ว่าเลขดัง มันบ่ดังดอก
ครับ
ตัวหนึ่งมันเป็นศูนย์เนี่ย เห็นบ่งวดน่ะ
โอ้ ปู่ว่าเป็นศูนย์ได้
หนึ่ง เลขเชือกผูกคอมันสิพลิกแพลงไปอย่างนั้น ก็จะว่า
ครับ
ตัวนี้มันก็เป็น 88 ได้ มันก็เข้ากับเลขรถ
แม่นอยู่ครับ
มันเอาหนึ่งมาเสี่ยง คนเลขเชือกผูกคอมันอยากเอาเนี่ย
โอ้ ครับ โอ้ เชือก
ปล่อยห้อยโซ่ไว้
โอ้ เชือกผูกคออยากอ่ำติครับ
เออ หนึ่งนี่
หนึ่งนี่เป็น
แต่ข่อยสวดน่ะมันได้ 8881 881
แปดครับ
หนึ่งนี่มันเป็นศูนย์เนี่ย
ครับ
หนึ่งนี่มันเป็นศูนย์เนี่ย ผมก็เบิ่งมันออกขวบเก่ามันแหละ 88 88 กันยา
ครับ
เพราะไงนะ พาหลานมาเล่นอย่างเงี้ย
โอ้ นี่เนาะครับท่านผู้ชม เลขปู่ดาราเนาะครับท่านผู้ชม ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ มักกะตาม บ่มักกะผ่านเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมรวยๆ เฮงๆ นะครับเด้อ
คนซื้อเป็นแม่นบ่ล่ะ
โอ้ ครับ
มันเป็นหนึ่งเลย
ครับ
เบิ่งนะครับ
ปู่ว่าศูนย์ หนึ่งเป็นศูนย์ได้เนาะปู่เนาะ หนึ่งก็เป็นศูนย์ได้
นำแต่ 81 81 มันออก 80
<laughs> หงายหลังนี่ติปู่ โอ้โห ครับ
คอเป็น
โอ้ ครับ ปู่ว่าเชือกผูกคอมันเป็นเนาะครับ น้ำมันจากบังว่าซั่น
เปลี่ยนตัวเดียวเนาะ
ครับ
มันให้มาหลักอยู่ 88 มันออก 88 80 81 เจ็ดเลยนะ
โอ้ เนาะครับ แม่นอยู่ปู่ คันออก 80 81 นี่ก็โอ้ย ท่านผู้ชมรวยๆ เฮงๆ นะครับเด้อ โชคมาสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ วันที่ 1 กันยาเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อ มีกำลังใจให้คลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ